เรื่องนี้ครับก็เกิดขึ้นตอนที่ผมกลับมาจากรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับพอดีว่าผมเกิดอุบัติเหตุใหญ่ก็เลยมาพักที่บ้านของแฟนครับก็คือให้แฟนเขาดูแลเราคืนนั้นนะครับที่เรามาพักที่บ้านแฟนได้ยินเสียงครับประมาณว่ามีคนมาเรียกชื่อแมวเราอยู่หน้าบ้านผมก็เคยได้ยินคนเขาบอกว่าเวลาที่มีเสียงอะไรมาเรียกมาทักเนี่ยอย่าไปตอบตอนนั้นผมนอนอยู่ผมก็นั่งคิดว่ามาทักมาเรียกเนี่ยดันใช้เสียงแฟนเราซึ่งแฟนเราก็นอนอยู่ข้างๆเราครับ
ครับ อืม
ผมก็เลยแบบโอ๊ยใครมันจะโง่ไปรับทักวะพอผมคิดยังไม่ทันจบดีเลยผมก็ขยับตัวไม่ได้แล้ว
อ้าว
พอขยับตัวไม่ได้ผมก็พยายามผมก็นึกว่ามันเป็นที่แบบแผลเราที่มันอักเสบหรืออะไรสักพักหนึ่งผมก็เจ็บอกเลยครับคือเหมือนมีคนเอาเท้ามากระทืบที่หน้าอกผมเลยผมก็หลับตาอยู่แล้วพอลืมตามาก็เห็นเป็นแบบเงาเงาเป็นรูปคนเลยครับคือเหยียบอยู่ที่หน้าอกเราครับตอนนั้นเราก็แบบกลัวเราก็เจ็บแผลด้วยทั้งโดนเหยียบตอนนั้นคือหายใจไม่ออกด้วยอึดอัดด้วยขยับตัวไม่ได้ด้วยครับเราก็เลยพยายามแบบสวดมนต์พยายามที่แบบจะให้เขาออกไปจากตัวเราครับตอนนั้นก็คือแบบสติก็แบบคุมสติไม่ค่อยอยู่สวดผิดสวดถูกเนี่ยครับจนแบบเขาหลุดออกไปจากเราครับแล้วเราก็พยายามแบบประคองสติว่าคือเหมือนกับเราตื่นขึ้นมาแบบเหมือนเราพอเราหลุดเราก็แบบอันนี้เราฝันหรือมันเป็นเหตุการณ์จริงวะพยายามแบบลำดับกับตัวเองครับเพราะว่าพยายามแบบจะพลิกตัวแต่เนื่องจากเรามีแผลจากการผ่าตัดครับเราก็คือนอนได้แต่นอนท่านอนหงายแล้วทีนี้เราพยายามแบบเอามือครับไปแตะที่แฟนเราระหว่างที่แบบมือไปแตะที่แฟนเสร็จเราก็โดนอีกทีหนึ่งครับเหยียบอกเราอีกทีหนึ่งเลยคือมันก็แบบขยับตัวไม่ได้ตอนนี้มือเราอะครับมันอยู่ที่แขนแฟนละเราก็พยายามหยิกหยิกเขาพยายามแบบปลุกเขาอะครับปลุกแฟนเราหยิกหยิกมีแบบแขนเราครับที่มันขยับได้เราก็พยายามแบบเขยื้อนนิ้วอะครับค่อยๆไต่ไปไต่ไปจนถึงหน้าแฟนจิ้มแก้มเขาอะครับอยากจะร้องอยากจะอะไรให้แบบเพื่อให้แฟนอะลุกมาดูเราว่าเราไม่ไหวแล้วตอนนั้นคือแบบอึดอัดเราแบบโดนเหยียบโดนอะไรให้
อืม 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 อืม
ครับ
เขาแบบมาช่วยอย่างน้อยคือแบบถ้าเขาตื่นขึ้นมาเขาน่าจะแบบ
ให้
อืม
ช่วยเราได้
มาดูแลเราได้แล้ว
ครับ
ใช่ครับ
แฟนรู้สึกตัวไหมตอนนั้น
คือไม่รู้สึกตัวเลยครับไม่ว่าจะหยิกจะไงจะจิ้มแล้วตอนนั้นเหมือนแบบมีแค่หัวเราครับที่ขยับได้คือตั้งแต่ล่างคอไปเราขยับไม่ได้เลยครับ
อ๋อ
เราก็เลยพยายามแบบหันไปครับหันคอหันไปคือจะเรียกเขาพอหันไปเสร็จไอ้สิ่งที่มันอยู่ตรงนั้นนะครับมันไม่ใช่แฟนผม
เฮ้ย
อุ้ย
เป็นผู้หญิงครับตาโบโบแล้วมือเราก็จิ้มหน้าเขาอยู่
ว้าย เฮ้
อุ้
คือไอ้
ย
ย
สิ่งที่เราจิ้มจิ้มอยู่อ่ะมันไม่ใช่แฟนเราครับ
อ๋อ
อืม
มันเป็นผู้หญิงอ่ะแล้วทีนี้พอเราเจองั้นเราก็แบบจะสวดก็สวดไม่ได้จะอะไรคือพูดก็พูดไม่ออกแผลเราก็เจ็บแล้วอึดอัดขยับตัวไม่ได้ครับเราก็แบบสวดมนต์สวดมนต์อย่างเงี้ยครับสวดประมาณว่าเหมือนเราได้ยินเขาไม่ได้พูดนะครับเราได้ยินเสียงอ่ะเหมือนเสียงมากระซิบที่หูเราประมาณว่ากูไม่ได้กลัวมึงหรอก
อ๋อ โอ้
โอ้ยโอมเจอโหดว่ะ
อืม
พอผมได้ยินคำนี้ผมก็แบบสติแตกเลยครับแบบ
อืม
โวยวายแล้วก็ลุกขึ้นมาเหมือนแบบหลุดหมดเลยครับลุกขึ้นมาพอลุกขึ้นมาได้เสร็จก็คือแฟนอ่ะอยู่ข้างๆนอนอยู่หันหลังให้เรา
อ่า
คือแฟนน่ะอยู่ข้างๆเราเลยเราพยายามเรียกพยายามอะไรเขาก็ไม่ได้ยินเขาก็ไม่อะไรทีนี้ผมก็พยายามแบบมองหาพระตรงนั้นนะครับก็คือเราเองก็ห้อยพระอยู่แต่คือคืนนั้นน่ะปรากฏว่าพระที่เราห้อยอยู่มันตกไปข้างเตียงคือผมก็ไม่ได้เป็นคนถอดนะครับเราไปไหนเราไม่เคยถอดพระเลย
อ๋อแต่ อืม อืม
แต่ว่าคืนนั้นน่ะพระที่เราห้อยครับเราจำได้ว่าเราใส่คอไว้ตกไปอยู่ข้างเตียงครับ
ครับ
คือผมเองก็ขยับไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าแบบแผลผ่าตัดมันทำให้เรานอนได้แต่ท่านอนหงายกับใช้ได้แค่แขนกับหัวครับทีนี้เราก็เคยพยายามปลุกแฟนแต่คือผมก็ไม่แน่ใจคือคืนนั้นคือแฟนก็ไม่ลุกขึ้นมาเลยครับเราก็ทำได้แค่ไปหยิบพระแล้วก็นอนเอาพระสวมคอแล้วก็สวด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 แต่คือระหว่างนั้นอ่ะเราก็ยังได้ยินเสียงเขาเรียกอยู่เขาเรียกประมาณว่าไอ้ส้ม
อืม
อืม
คือเป็นชื่อแมวครับไอ้ส้มไอ้ส้ม
อืม
ครับ
แต่คือเป็นเสียงของแฟนเราเราจำเสียงแฟนเราได้แน่นอนผมก็พยายามแบบหลับตาแล้วไม่เอาไม่ยุ่งจะเรียกก็เรียกไปเราไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
อืม
สักพักหนึ่งมันได้ยินเสียงเหมือนแบบแมวเรากระโดดลงไปจากที่นอนไอ้เราก็แบบจะชะโงกหน้าไปดูว่าแมวมันกระโดดลงไปทำไมพอแมวกระโดดลงไปเสร็จที่นอนผมมาอยู่ข้างๆกับหน้าต่างพอดีก็เลยได้เห็นตรงหน้าต่างพอดีว่ามันมีคนเอาหน้ามาแปะอยู่ตรงหน้าต่าง
โอ้
โอ้โฮ
อืม
คือเราเห็นแล้วเราช็อกไปเลยคือเหมือนกับคนแบบมองเข้ามาข้างในครับเข้ามาข้างในไม่ได้แล้วแบบเอามือแบบแปะกระจกไว้สองข้างครับแล้วก็เอาหน้ามาชิดกับกระจกแล้วก็พยายามมองเข้ามาครับแต่
อะฮะ
โอ้โฮ
มันเห็นเป็นแต่เงา
อืม
แต่มันเห็นเป็นแต่เงาแต่เราดูจากข้างนอกเพราะว่าด้านหน้ามันจะมีแบบเสาไฟอะครับมันจะเห็นแบบสาดเข้ามาพอดีแล้วมันเห็นเป็นเงาตอนนั้นอะแปะอยู่ตรงกระจกพอดีปัญหาคือว่าห้องนอนผมมันอยู่ชั้น2นะครับ
อืม
โอ้โฮ
โอ้แล้วมันจะยืนอะกับอะไรใช่ไหม
เนี่ย นั่นน่ะสิลอยขึ้นไปเหรอ
ใช่ครับก็คือแบบเขาอยู่นอกกระจกเพราะว่าหน้าต่างบ้านผมมันจะมีเหล็กดัดอีกชั้นหนึ่งครับคือ
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงเข้ามาได้ครับแฟนมารู้เองแฟนก็เลยให้ไปปรึกษากับพี่ที่เขาเป็นสายปฏิบัตินะครับเขาก็ถามว่าเนี่ยเราได้สวดมนต์ไหมผมก็บอกเขาไปตรงๆว่าตั้งแต่ผ่าตัดมาเนี่ยจนถึงมาอยู่เนี่ยก็เกือบอาทิตย์ที่ผมไม่ได้สวดมนต์เลยก็คือมานอนก็คือไม่ได้บอกเจ้าที่เจ้าทางในบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นต่อไปคุณต้องสวดมนต์นะเพราะการที่คุณไม่สวดมนต์ทำให้เจ้าที่เจ้าทางอ่ะท่านไม่สามารถกันของพวกนี้ได้ท่านไม่มีพลังพอ
อืม
อ
ครับ
ื
บอกว่าแล้วคุณห้อยพระอะไรอยู่ก็แนะนำว่าให้ห้อยนี้นี้นี้นะเขาก็ดูให้ประมาณว่าปีนี้เป็นปีที่คนดวงตกมากจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ก็จริงครับเพราะว่าไปผ่าตัดมาก็การงานการเงินอะไรจะดิ่งหมดเลยก็คือจริงแล้วก็จะสัมผัสกับเรื่องพวกนี้ได้มันประดังประเดเข้ามาครับ
ม
แต่คุณโอก็ผ่านเหตุการณ์ช่วงนั้นมาแล้วเนาะแล้วหลังจากนั้นเราสวดมนต์ตลอดไหมคะ
ครับก็สวดทุกวันครับตอนนี้ครับ
ครับ
อืม
อังคารคลุมโปง